สวัสดีผู้มีใจใฝ่ในธรรมและปัญญาทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากคราวก่อนที่เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับการตัดผมไปแล้วนั้น ก็มีเสียงตอบรับกลับมาอย่างล้นหลาม วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ใกล้ตัวยิ่งกว่านั้นอีก นั่นก็คือเรื่องของเล็บของเรานี่เอง หลายท่านอาจจะคิดว่าการตัดเล็บก็เป็นเพียงเรื่องของความสะอาด เป็นการดูแลสุขอนามัยพื้นฐาน แต่โยมทราบหรือไม่ว่า ในทุกครั้งที่ท่านจะรดกรรไกรตัดเล็บลงไปนั้น ในมุมมองของคนไทยโบราณ มันคือการประกอบพิธีกรรมอย่างหนึ่ง ที่มีผลต่อดวงชะตา และพลังงานชีวิตของเราโดยตรง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นเรื่องของภูมิปัญญาที่แฝงไว้ด้วยหลักเหตุและผลอย่างน่าทึ่ง ผมเชื่อในภูมิปัญญาเหล่านี้ เพราะมันคือแผนที่นำทางชีวิตที่คนรุ่นก่อนมอบไว้ให้เรา เอาละ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าศาสตร์แห่งการตัดเล็บนี้มีความลึกซึ้งเพียงใด วันมงคลในการตัดเล็บ การเลือกจังหวะเวลาเพื่อเสริมพลังชีวิต คนโบราณท่านให้ความสำคัญกับเรื่องจังหวะและเวลาเป็นอย่างยิ่ง การกระทำสิ่งใดในเวลาที่เหมาะสม ย่อมส่งผลดีเกินคาด การตัดเล็บก็เช่นกัน 1. วันอาทิตย์ ทำไมถึงเป็นวันที่ดีที่สุด วันอาทิตย์คือวันของพระอาทิตย์ เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ บารมี และความสว่างไสว การตัดเล็บในวันนี้เปรียบเสมือนการตัดสิ่งที่ไม่ดีที่บดบังรัศมีของตัวเองออกไป เพื่อเปิดรับพลังแห่งความเป็นผู้นำ โชคลาภและความสำเร็จ ท่านที่กำลังจะต้องไปเสนองานใหญ่ หรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ ลองเลือกตัดเล็บในวันนี้ แล้วตั้งจิตอธิษฐานไปด้วย จะเป็นการเสริมกำลังใจให้ตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ 2. วันจันทร์ วันจันทร์นั้นเป็นวันของพระจันทร์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเสน่ห์เมตตา ความนุ่มนวล และความอุดมสมบูรณ์ การตัดเล็บในวันนี้จึงเชื่อว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้เป็นที่รักใคร่ของผู้คน ใครเห็นก็เอ็นดู การค้าขาย การเจรจาต่อรองจะราบรื่นขึ้น ได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างโดยง่าย โบราณท่านว่า ตัดเล็บวันจันทร์จะมีสี มีเสน่หานั่นเองครับ 3. วันพุธ วันพุธเป็นวันแห่งการสื่อสารและสติปัญญา ดาวพุธคือเทพแห่งวาจา การตัดเล็บในวันนี้จึงเป็นการเสริมพลังในด้านคำพูด ทำให้วาจาของเรามีน้ำหนัก น่าเชื่อถือ เป็นที่ยอมรับ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆ จะไม่กล้าเข้ามาวุ่นวายกับเรา เพราะเรามีวาจาเป็นอาวุธที่ศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองอยู่ 4. วันศุกร์ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า ศุกร์ย่อมนำมาซึ่งความสุข วันศุกร์อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์ เทพแห่งความรัก ความงามและโภคทรัพย์ การตัดเล็บในวันนี้จึงเป็นการเปิดประตูรับทรัพย์โดยตรง เชื่อว่าจะมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ชีวิตจะสมบูรณ์พูนสุขเหมือนชื่อวันนั่นเองครับ สำหรับเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือ ช่วงเช้าตรู่ เพราะเป็นเวลาที่ร่างกายและจิตใจของเรายังบริสุทธิ์สดใส อากาศก็ดี พลังงานในธรรมชาติก็กำลังเริ่มต้นวันใหม่อย่างเปี่ยมพลัง การทำความสะอาดร่างกายในเวลานี้ จึงเป็นการเริ่มต้นวันที่เป็นมงคลที่สุด โยมลองสังเกตดูนะครับ วันที่ดีเหล่านี้ ล้วนเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับการเสริมพลังบวกทั้งสิ้น นี่คือบทเรียนแรกที่คนรุ่นก่อนสอนเรา คือให้รู้จักเลือกจังหวะที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นทำสิ่งดีๆกับตัวเอง วันที่ควรเลี่ยง การรู้จักหลีกห่างจากพลังงานลบ ในทางตรงกันข้าม ก็มีวันที่คนโบราณท่านห้ามไว้ เพราะถือเป็นช่วงเวลาที่พลังงานไม่เกื้อหนุน การไปตัด หรือไปลดทอนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายออกไป อาจเป็นการเปิดช่องให้สิ่งไม่ดีเข้ามาได้ง่าย 1. วันอังคาร วันอังคารเป็นวันของดาวอังคาร เทพแห่งสงคราม ถือเป็นวันแข็ง มีพลังงานของความรุนแรง การต่อสู้ การตัดเล็บในวันนี้จึงเหมือนการนำตัวเองเข้าไปอยู่ในสนามรบ อาจทำให้มีเหตุให้เสียทรัพย์สินเงินทอง มีเรื่องขัดแย้งกับผู้อื่น หรือสูญเสียสง่าราศีของตนไปโดยใช่เหตุ 2. วันพฤหัสบดี วันนี้สำคัญมาก วันพฤหัสบดีคือวันครู เป็นวันแห่งปัญญาและความรู้ การกระทำใดๆที่เป็นการตัด หรือทำลายในวันนี้ ถือว่าไม่เป็นการเคารพครูบาอาจารย์ และยังเชื่อว่าเป็นวันที่พระราหูมีอิทธิพลสูง การตัดเล็บอาจนำมาซึ่งอุปสรรคปัญหาหลวงๆเข้ามาในชีวิต เหมือนเราไปเปิดประตูรับเคราะห์โดยไม่รู้ตัว 3. วันเสาร์ วันเสาร์เป็นวันของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความทุกข์ ความเหนื่อยยาก และโรคภัยไข้เจ็บ โบราณจึงห้ามตัดเล็บในวันนี้โดยเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าจะทำให้พลังชีวิตอ่อนแอลงง่าย เจ็บป่วยกระเสาะกระแสะ สุขภาพไม่แข็งแรง เหมือนกับเราไปเชื้อเชิญความทุกโศกโรคภัยให้เข้ามาหาตัวเอง แล้วทำไมถึงห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน เรื่องนี้เป็นกุศโลบายที่ชัดเจนที่สุดครับ ในสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้า แสงสว่างมีเพียงน้อยนิดจากเทียนไขหรือตะเกียง การใช้ของมีคมอย่างกรรไกรตัดเล็บในที่มืดนั้น อันตรายอย่างยิ่ง อาจจะตัดเข้าเนื้อตัวเองได้ง่าย และเศษเล็บที่กระเด็นไปในความมืด ก็อาจจะตกลงในอาหาร หรือไปทิ่มตำคนอื่นได้ ผู้ใหญ่จึงสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาว่า วิญญาณบรรพบุรุษจะไม่พอใจ หรือจะทำให้โชคร้าย เพื่อให้ลูกหลานกลัวและไม่ทำนั่นเอง นี่คือความรักความห่วงใยที่แฝงมาในความเชื่อ ขอให้เราทุกคนได้น้อมระลึกถึงภูมิปัญญาของท่าน ขอบคุณครับ การจัดการเศษเล็บ เคารพในทุกส่วนของร่างกาย หลังจากตัดเล็บแล้วทำไมเราต้องเก็บให้ดี เพราะคนโบราณเชื่อว่าทุกส่วนของร่างกายเรา ทั้งเส้นผมและเล็บ คือที่เก็บพลังงานชีวิตและตัวตนของเรา หากปล่อยทิ้งเรี่ยราด หรือตกไปอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดี เขาอาจนำไปทำคุณไสยมนต์ดำเพื่อทำร้ายเราได้ ดังนั้นวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องคือ การรวบรวมเศษเล็บทั้งหมด ห่อด้วยกระดาษหรือใบไม้ แล้วนำไปฝังดิน โดยเฉพาะใต้ต้นไม้ใหญ่ การทำเช่นนี้มีความหมายลึกซึ้ง คือการนำส่วนหนึ่งของร่างกายเรากลับคืนสู่ธรรมชาติ ให้แปรเปลี่ยนเป็นปุ๋ย บำรุงต้นไม้ให้เจริญงอกงาม เป็นการเชื่อมโยงพลังชีวิตของเราเข้ากับพลังของแผ่นดิน ทำให้ชีวิตเรามั่นคงดั่งต้นไม้ใหญ่นั่นเอง หรือบางท่านอาจนำไปเผาไฟ ก็เพื่อเป็นการทำลายไม่ให้ใครนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้ ในยุคปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้กังวลเรื่องไสยศาสตร์ แต่หลักการนี้สอนให้เรารู้จักความรับผิดชอบและความเคารพในร่างกายของตัวเอง การเก็บกวาดเศษเล็บให้สะอาดเรียบร้อย คือการแสดงความรับผิดชอบต่อความสะอาดของส่วนรวม และเป็นการให้เกียรติต่อร่างกายอันเป็นที่อาศัยของดวงจิตเรานี่เอง สาธุ เล็บในพิธีกรรมและความเชื่อชั้นสูง โยมจะเห็นได้ว่าเล็บไม่ใช่แค่ของสกปรกที่ต้องตัดทิ้ง ในทางพุทธศาสนา เส้นผมคือเกศา หรือเล็บคือหน้าขาของพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้น ถือว่าเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่เคยเป็นภาชนะรองรับคุณธรรมความดีอันสูงส่ง จึงมีการนำไปบรรจุในพระเจดีย์หรือองค์พระพุทธรูปเพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชาสูงสุด นอกจากนี้ในทางไสยเวทเองก็ยังมีการนำเล็บไปใช้เป็นมวลสารในการสร้างวัตถุมงคล เพราะเชื่อว่าเล็บสามารถเก็บและส่งผ่านพลังงานของผู้เป็นเจ้าของได้ สิ่งนี้ย้ำเตือนให้เราเห็นว่าทุกอนูในร่างกายของเรานั้นมีความสำคัญ มีพลังงานในตัวเอง เราจึงควรดูแลรักษาด้วยความเคารพ
ข้อห้ามตัดเล็บในโอกาสพิเศษ การสงวนพลังงานคือเรื่องสำคัญ พิธีอุปสมบท ก่อนบวชเป็นพระภิกษุ นาคจะต้องไว้ผมและเล็บให้ยาวตามธรรมชาติ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อร่างกายที่พ่อแม่ให้มาอย่างสมบูรณ์ครบถ้วน อาการ 32 การบวชคือการสละสมบัติทางโลกทุกอย่าง รวมถึงการปรุงแต่งร่างกาย เพื่อก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อย่างบริสุทธิ์ ในช่วงมีคนเจ็บป่วยหนัก หรือคนท้อง ในช่วงเวลาที่คนในบ้านกำลังอยู่ในภาวะที่ร่างกายและพลังงานอ่อนแอ หรือกำลังสร้างชีวิตใหม่ การตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกจากร่างกายในบ้าน เชื่อว่าเป็นการรบกวนคลื่นพลังงานที่ละเอียดอ่อน อาจทำให้การฟื้นฟูหรือการเจริญเติบโตนั้นหยุดชะงัก หรือมีสิ่งไม่ดีแทรกเข้ามาได้ง่าย เป็นการแสดงความเคารพต่อช่วงเวลาที่เปราะบางของชีวิต ในการตัดเล็บระหว่างมีประจำเดือน ความเชื่อนี้มีเหตุผลเชิงพลังงานเช่นกัน ช่วงที่สตรีมีประจำเดือน คือช่วงที่ร่างกายกำลังขับของเสียและปรับสมดุลครั้งใหญ่ เป็นช่วงที่ร่างกายจะอ่อนแอกว่าปกติ การตัดเล็บซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายออกไป อาจถูกมองว่าเป็นการลดทอนพลังงานที่จำเป็นต่อการปรับสมดุลนั้น ซึ่งอาจส่งผลต่อปริมาณเลือด หรือทำให้ร่างกายไม่สบายได้ ในเชิงกุศโลบาย นี่คือการบอกให้สตรีได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ดูแลตัวเองเป็นพิเศษในช่วงเวลานั้น ไม่ต้องไปทำอะไรที่จุกจิกนั่นเองครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวในวันนี้แล้วครับ จากจุดเริ่มต้นที่เรามองว่าการตัดเล็บเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน บัดนี้ท่านทั้งหลายคงได้เห็นแล้วว่า ภายใต้ความเรียบง่ายนั้น ซุกซ่อนไว้ซึ่งมหาสมุทรแห่งภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเรา มันไม่ใช่แค่เรื่องของโชคลาง ไม่ใช่เรื่องของความงมงาย แต่คือบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่สอนให้เรารู้จักใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ผ่านการกระทำที่เล็กที่สุด ความเชื่อเหล่านี้เปรียบเสมือนแผนที่ชีวิตที่คนรุ่นก่อนท่านได้ขีดเขียนไว้ให้เรา ท่านไม่ได้สอนให้เราเชื่ออย่างหลับหูหลับตา แต่ท่านกำลังสอนให้เรารู้จัก สังเกต พลังงานและจังหวะเวลาของธรรมชาติรอบตัว สอนให้เรารู้จักเคารพในร่างกายอันเป็นที่อาศัยของดวงจิตนี้ และที่สำคัญที่สุด คือสอนให้เรารู้จักรับผิดชอบต่อทุกการกระทำของเรา เพราะทุกสิ่งที่เราทำแม้จะเล็กน้อยเพียงใด ล้วนส่งผลกระทบต่อตัวเราเสมอ ผมเข้าใจดีว่าในยุคสมัยที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี และหลักเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ท่านอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องโชคลางทั้งหมดนั้น แต่ผมไม่ได้ขอให้ท่านเชื่อ แต่อยากจะเชิญชวนให้ท่านได้ลองปฏิบัติดูสักครั้ง ลองเปลี่ยนการตัดเล็บที่เคยทำอย่างรีบร้อน ให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการภาวนา ลองเลือกเช้าวันจันทร์ หรือเช้าวันศุกร์ที่อากาศแจ่มใส หาที่นั่งเงียบๆ สบายๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วในขณะที่ท่านค่อยๆบรรจงตัดเล็บแต่ละนิ้ว ก็ให้ระลึกรู้ไปพร้อมๆกัน ตัดเล็บนิ้วนี้ ขอให้เรื่องร้ายๆ ความคิดลบๆที่เคยเกาะกุมใจเรา จงถูกตัดขาดออกไป เมื่อตัดเสร็จแล้ว มองดูมือและเท้าที่สะอาดสะอ้าน ก็ให้ยกมือขึ้นพร้อมกล่าวคำขอบคุณในใจ ขอบคุณมือคู่นี้ที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ขอบคุณเท้าคู่นี้ที่พาเราก้าวเดินไปข้างหน้า ขอบคุณร่างกายนี้ที่ยังคงรับใช้เราอย่างซื่อสัตย์ เพียงเท่านี้แหละโยม การตัดเล็บธรรมดาธรรมดาของท่านจะกลายเป็นการชำระล้างพลังงานลบ เป็นการเจริญสติ และเป็นการสร้างพลังบวกอันมหาศาลให้กับตัวเองได้อย่างง่ายดายที่สุด ท่านจะพบว่าความสุขและความสงบนั้น หาได้จากสิ่งใกล้ตัวเรานี่เอง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องราวในวันนี้จะเป็นดั่งแสงสว่างเล็กๆ ที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับทุกท่าน ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนั้น ลึกซึ้งและรอให้เราไปค้นพบเสมอ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นลานธรรม ให้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผมอยากจะถามโยมทุกท่านว่า โดยปกติแล้ว ท่านตัดเล็บกันวันไหน และหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวในวันนี้แล้ว มีความเชื่อข้อไหนที่ตรงกับที่เคยได้ยินมา หรือมีเรื่องเล่าจากคุณปู่คุณยายที่แตกต่างออกไปบ้างหรือไม่ ช่วยพิมพ์แบ่งปันเรื่องราวของท่านลงในช่องคอมเมนต์ เพื่อเป็นธรรมทาน เป็นการสืบสานภูมิปัญญาให้คงอยู่ต่อไป ผมจะคอยอ่านทุกความเห็นของกัลยาณมิตรทุกท่านครับ หากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ การแบ่งปันความรู้นี้ก็เปรียบเสมือนการจุดเทียนต่อๆกันไป ทำให้โลกของเราสว่างไสวขึ้นไป โปรดช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดแชร์ส่งต่อเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปให้คนที่ท่านรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวอันทรงคุณค่าในครั้งต่อไป สำหรับครั้งหน้า เราจะมาคุยกันถึงของใช้ในบ้านที่ทุกท่านคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือไม้กวาด ทำไมคนโบราณถึงห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน มันเป็นแค่กุศโลบาย หรือมีความลับทางพลังงานอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลัง อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ญาติโยมทุกท่าน มีสติในการดำเนินชีวิต มีปัญญาในการแก้ปัญหา และเจริญในธรรมทุกท่านเทอญ สาธุ